แนวเดินวิชาหลักสูตรคู่มือสมภาร ของหลวงพ่อวัดปากน้ำ โดยนายการุณบุญมนุษย์ อดีตผู้ช่วยศึกษาธิการจังหวัดจันทบุรี คำนำพิมพ์ครั้งที่หนึ่ง หนังสือแนวเดินวิชาหลักสูตรคู่มือสมภารของหลวงพ่อวัดปากน้ำเล่มนี้ ทำขึ้นเพื่อแสดงขั้นตอนการเดินวิชาธรรมกาย ว่าขั้นตอนใดทำอย่างไร ตั้งแต่ต้นจนจบบทฝึก เมื่ออ่านเนื้อวิชาจนจบแล้ว ให้ท่านตั้งประเด็นว่า ความรู้บทนี้มีกี่ขั้นตอน ขั้นตอนใดทำอย่างไร เกี่ยวข้องกับความรู้วิชาธรรมกายในเรื่องใดบ้าง ความรู้เรื่องนั้นมีอย่างไร เราต้องทราบก่อน เมื่อทราบแล้ว จึงดูวิธีฝึกว่าฝึกอย่างไร แล้วจดจำไว้ จากนั้น จึงเป็นขั้นฝึกจริง เมื่อหลับตาเดินวิชาแล้ว ไม่ต้องถอนนิโรธอีกเลย จนกว่าการฝึกจะจบบทฝึกของแต่ละบท การฝึกจึงจะประสบผล หากมีข้อข้องใจประการใดโปรดถามไปได้อย่าได้เกรงใจเลย โดยที่หลักสูตรคู่มือสมภาร เป็นวิชาธรรมกายชั้นสูง ผู้ที่จะเรียนหลักสูตรนี้ได้ ต้องเป็นวิชาธรรมกายขั้นเดินวิชาสิบแปดกายได้แล้ว ทั้งอนุโลมและปฏิโลม และเดินวิชาเข้านิพพานได้แล้วอย่างคล่องตัว จึงจะฝึกวิชาขั้นสูงเล่มนี้ได้ ดังนั้น ท่านที่เป็นเกจิอาจารย์หรือวิปัสสนาจารย์ต้องทำได้ ต้องฝึกได้ เพราะท่านมีหน้าที่สอนอยู่แล้ว ต้องพัฒนาความรู้ให้ก้าวหน้า เขายกย่องว่าเป็นอาจารย์ นี่คือค่านิยมที่เขาให้ เราต้องพัฒนาความรู้ให้เหมาะสมแก่ค่านิยมนั้น ยังมีวิชาชั้นสูงของหลวงพ่อปากน้ำอีกเล่มหนึ่ง คือ วิชามรรคผลพิสดาร มีอยู่ สี่สิบหก บท ข้าพเจ้ากำลังเขียนแนวฝึกอยู่ จะพิมพ์ออกสู่ตลาดในเร็ววัน ขอให้ติดตาม เมื่อท่านเดินวิชาชั้นสูงทั้งคู่มือสมภาร และวิชามรรคผลพิสดารได้แล้ว ก็ควรขึ้นหลักสูตรปราบมารได้แล้ว หากใครทำได้ดังนี้ ชื่อว่า รักษามรดกวิชาธรรมกายที่หลวงพ่อค้นคว้าไว้ได้ เราต้องหัดทำงานยากๆ เราต้องเรียนวิชายากๆ จึงจะได้ชื่อว่าเป็นทายาทของหลวงพ่อวัดปากน้ำ เราโชคดีด้วยกันทุกคนที่เกิดมาพบวิชาธรรมกาย เมื่อเรียนกันแล้ว ก็ขอให้สุดยอดไปเลย นายการุณบุญมนุษย์ ผู้ช่วยศึกษาธิการจังหวัดจันทบุรี สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด คำนำในการพิมพ์ครั้งที่สอง คำว่าผู้ใดเห็นดวงธรรม ผู้นั้นเห็นตถาคต ตถาคตคือธรรมกายนั้น ท่านเข้าใจแล้ว นั่นคือวิชาธรรมกายหลักสูตรเบื้องต้น แสดงว่าท่านฝึกวิชาสิบแปดกายได้แล้ว และเข้านิพพานได้แล้วอย่างคล่องตัว ทำได้อย่างนี้จึงจะถูกความประสงค์ของหลวงพ่อวัดปากน้ำ สมควรที่จะเลื่อนชั้นเรียน มาเรียนวิชาธรรมกายชั้นสูงต่อไป นั่นคือวิชาธรรมกายหลักสูตรคู่มือสมภาร อันเป็นวิชาธรรมกายชั้นยาก ข้าพเจ้าได้นำบทเรียนมาทำแนวเดินวิชา ก็เพื่อให้ง่ายต่อการฝึก ให้ชื่อหนังสือนี้ว่าแนวเดินวิชาหลักสูตรคู่มือสมภารของหลวงพ่อวัดปากน้ำ คือเล่มที่อยู่ในมือของท่านขณะนี้ ขอให้ท่านตั้งใจฝึกไปทีละบท ประการแรกอ่านตัวบทคือทฤษฎีให้เข้าใจเสียก่อน ว่าบทเรียนนี้กล่าวถึงความรู้อะไร ทฤษฎีกล่าวไว้อย่างไร ทั้งความหมายของภาษาคือถ้อยคำที่ใช้ และความหมายของความรู้ เมื่อเข้าใจแล้ว นำความรู้ของบทเรียนมาประมวลกันเข้า จากนั้นจึงอ่านแนวการเดินวิชา ว่าบทเรียนนี้มีขั้นตอนเดินวิชาอย่างไร มีวิธีฝึกอย่างไร แต่ละขั้นตอนมีรายละเอียดอย่างไร สุดท้ายให้ทบทวนความแม่นยำทั้งปวงอีกครั้งหนึ่ง เห็นว่าแม่นยำในทุกเรื่องแล้ว จึงเริ่มหลับตาเดินวิชา ระหว่างเดินวิชาอย่าได้ลืมตามาเปิดตำราเป็นอันขาด ต้องอดทนเดินวิชาให้จบบทฝึก ใครมีวิธีเรียนอย่างนี้ หลวงพ่ออนุโมทนาแน่นอน แต่ละบทเรียนให้ฝึกหลายครั้งจนกว่าจะแจ้งใจ แม้จะใช้เวลานานแค่ไหน ก็ต้องอดทนฝึกบทเรียนนั้นจนกว่าจะแจ้ง ครั้นแจ้งแล้วจึงเริ่มเรียนบทเรียนอื่นต่อไป ยังมีความรู้วิชาธรรมกายสำคัญอีกหลักสูตรหนึ่ง ซึ่งเป็นความรู้วิชาธรรมกายชั้นสูงระดับยากมาก คือวิชาธรรมกายหลักสูตรวิชามรรคผลพิสดาร ข้าพเจ้าได้ทำแนวเดินวิชาไว้แล้วเช่นกัน ให้ชื่อหนังสือว่าแนวเดินวิชาหลักสูตร วิชามรรคผลพิสดารของหลวงพ่อวัดปากน้ำ หากท่านเรียนหลักสูตรนี้สำเร็จ เราจะมีความรู้วิชาธรรมกายพอตัวทีเดียว อย่าให้ความยากมาท้าทายความเพียรของเราเลย เราต้องเรียนได้ เราต้องฝึกได้ ข้าพเจ้าทำแนวเดินวิชาให้แล้ว ความยากไม่มีแล้ว เราสามารถเข้าถึงวิชามรรคผลนิพพานได้ทั้งนั้น ขอแต่ว่าให้เรียนจริงเท่านั้น บัดนี้วิชาธรรมกายทุกหลักสูตร ข้าพเจ้าทำตำราให้แล้ว ขอให้ติดต่อที่สำนักพิมพ์เลี่ยงเคียง กรุงเทพ โทร ศูนย์ สอง แปด เจ็ด สอง เก้า แปด เก้า แปด แปด เจ็ด สอง ห้า เก้า เจ็ด ห้า ถึง เก้า คุณถนอมศักดิ์ จงพิพัฒน์ยิ่ง ผู้จัดการ หรือติดต่อได้ที่ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายของสำนักพิมพ์ตามจังหวัดต่างๆ ด้วยความปรารถนาดีจากกระผมผู้เขียนนายการุณบุญมนุษย์ อดีตผู้ช่วยศึกษาธิการจังหวัดจันทบุรี สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ คู่มือสมภาร เป็นวิชาธรรมกายชั้นสูง เป็นหลักสูตรที่ผู้มีบารมีธรรมต้องเรียนรู้ และต้องช่วยกันเผยแพร่ เพื่อให้ความรู้นี้อยู่คู่โลกสืบไป เมื่อเรามาเกิด เรามาจากโลกเร้นลับ เมื่อเราตายไป เราก็ไปสู่โลกเร้นลับนั้น แต่เรายังไม่แจ้งแห่งโลกทั้งปวงนั้นเลย ตำราเล่มนี้เบิกทางให้เราได้รู้ โลกแห่งความเร้นลับนั้น และยังมีความรู้ลี้ลับอีกมากมาย ที่ท้าทายความเอาจริงของท่าน ท่านอย่าประมาทตัวเอง เมื่อตั้งใจจริงแล้ว จงบากบั่นเข้าเถิด แล้วความรู้แจ้งทั้งปวงนั้น จะบังเกิดแก่เราเอง